สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับลุงหมาทอล์กจะมาทอล์กเรื่องผู้มีอายุยืนที่สุดในโลก เธอผู้นี้เป็นหญิงชาวฝรั่งเศส ซึ่งได้รับการบันทึก Guinness World Records ด้วยอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วัน หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีกับ ห้า เดือน สิบสี่ วัน หรือ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ วัน โดยได้รับการบันทึกตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เธอผู้นี้มีชื่อว่า Jeanne Louise Calment
Oui.
Racontez-nous comment vous l'avez connu.
เรามาตามดูไทม์ไลน์ของเธอด้วยกันนะครับ Jeanne Calment เกิดที่เมืองอาน จังหวัดบูเชสดูโรน ประเทศฝรั่งเศส เธอเกิดเวลา เจ็ดโมงเช้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จากนั้นเธอได้แต่งงานในวันที่ แปด เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ซึ่งขณะนั้นเธออายุได้ สี่สิบเอ็ด ปี ส่วนคู่สมรสของเธอก็คือแฟนอง นิโคลัส ขณะนั้นอายุคู่สมรสของเธอก็คือ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับคู่สมรสของเธอนั้นก็คือลูกพี่ลูกน้องของเธอคนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องคนที่สองหรือเป็นหลานชายของลุงของเธอนั่นเอง วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เธอได้คลอดบุตรสาวนะครับ ชื่อว่าอีวอน จากนั้นลูกสาวของเธอก็ได้แต่งงานกับนายทหารชื่อว่าโจเซฟบิลโลนะครับ ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งขณะนั้นเธออายุได้ยี่สิบแปด ปี และในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นปีเดียวกันที่เธอได้แต่งงานนั้น เธอก็ได้กำเนิดลูกสาวของเธอ ชื่อว่าเฟเดริก บิลโล นั่นก็คือหลานชายของชานคามอนนั่นเองนะครับ อีก แปด ปีต่อมาในวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ลูกสาวของเธอคืออีวอนคามอง ได้เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของเธอด้วยอายุ สามสิบหก ปีเต็ม ก็คือว่าลูกสาวของเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สามีของเธอได้เสียชีวิตจากอาหารเป็นพิษ ซึ่งได้ทานขนมหวานที่ใส่เชอร์รี่เน่าอยู่ในขนม แต่บางข่าวก็บอกว่าได้ถูกวางยาพิษนั่นเอง เดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ลูกเขยของเธอที่ชื่อว่าโจเซฟบิลโลได้เสียชีวิตนะครับ และในปีเดียวกันนั้น เดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสาม หลานชายของเธอได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ด้วยอายุเพียงสามสิบหกปีก็คือเฟเดริก มิโลนะครับและในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Jeanne Louise Calment ได้เสียชีวิตณเมืองอานประเทศฝรั่งเศสซึ่งเธอเป็นบุคคลที่มีอายุยืนมากที่สุดด้วยอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วันแต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอได้พูดคุยกับดร.ชองมารีโรบินนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประชากรและด้านวัยชราเธอได้เป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพและการมีชีวิตที่ยืนยาว ซึ่งดร.ชองมารีได้ออกมาแสดงความคิดเห็นสามประเด็นด้วยกันที่คิดว่าเป็นตัวช่วยให้ชานคามองอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ประเด็นที่หนึ่งนะครับเธอมีฐานะอันร่ำรวยชานคามองเติบโตมาจากครอบครัวที่มีฐานะดีซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสโดยย่านที่เธออยู่อาศัยเป็นย่านที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีเธอได้เข้าเรียนจนถึงอายุ สิบหก ปีซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกในยุคนั้นเพราะผู้หญิงยังไม่ค่อยได้รับการศึกษาสักเท่าไหร่และเธอก็ยังได้เรียนคลาสเรียนส่วนตัวทางด้านอาหารศิลปะและการเต้นรำจนกระทั่งเธอได้แต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับสามีของเธอซึ่งสามีของเธอนั้นได้เป็นเจ้าของธุรกิจผ้าม่านร้านใหญ่ในย่านเมืองอานของประเทศฝรั่งเศสนะครับและอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่สำคัญเลยก็คือเธอไม่ต้องทำงานและเลยไม่ต้องเผชิญกับความเครียดแม้ว่าจะเป็นงานบ้านต่างๆเช่นทำอาหารหรือออกไปซื้อของต่างๆนี้เธอก็มีคนใช้ทำแทนเธอนะครับประเด็นที่สองเธอไม่สูบบุหรี่จนกระทั่งช่วงสุดท้ายของชีวิตในช่วงเธอตอนเธอเป็นสาวๆนะครับสามีของเธอให้ลองสูบบุหรี่ครั้งหนึ่งแต่เธอกลับไม่ชอบจึงเลิกสูบไปนะครับเธอจึงเริ่มมาสูบบุหรี่เมื่อเธออายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีซึ่งช่วงนั้นเธอได้อาศัยอยู่บ้านพักคนชรานะครับประเด็นที่สามครับเธอชอบเข้าสังคมด้วยความที่เธอมีเวลามากว่างมากนะครับเธอเลยไม่ค่อยทำงานนอกจากดูแลตัวเองท่องเที่ยวช้อปปิ้งบ้างเข้าสังคมและก็ส่วนใหญ่จึงหมดไปกับการงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆพบปะผู้คนอย่างไรก็ตามนะครับดร.ชองมาลีได้ออกตัวว่าสามประเด็นนี้ล่ะที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นมีหลายปัจจัยที่ทำให้ชานคามองอายุยืนโดยปัจจัยหลักๆเดินนั้นอาจจะเป็นโชคชะตาเพราะการมีอายุยืนถึงขนาดนั้นถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆหากเธออายุถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก็ตามแต่ก็ว่าน่าอัศจรรย์แล้วแต่เธออายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีกับอีกหลายหลายร้อยวันเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกทีเดียวชานคามองหญิงอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีแต่เธอไม่เคยใส่ใจ สุขภาพตนเองเลย หลายๆคนอาจคิดว่าคุณยายคนนี้ชานคามองนะฮะดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นไม่ใช่เลย คุณยายชานคามองชอบกินช็อกโกแลตน้ำมันมะกอกไวน์แดง แถมยังสูบบุหรี่อีกต่างหาก ชานคามอง เธอทำลายสถิติหลายอย่าง โดยในขณะนั้น ในขณะที่เธอมีอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เธอก็เป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในฝรั่งเศสแล้ว พออายุได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ก็กลายเป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในโลก และยังเป็นบุคคลที่มีอายุยืนหรืออายุเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ถึงจะแก่ เธอนั้นก็มีสุขภาพดีทีเดียว โดยตลอดเวลาจนถึงอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี เธอใช้ชีวิตด้วยตนเองมาตลอด คือตอนนั้นเนี่ยคือญาติพี่น้องสามีของเธอลูกหลานของเธอก็เสียชีวิตหมดนะฮะ เธอก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอด เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านพักคนชราเมื่ออายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี ก็เรามาดูญาติๆของเธอนะครับ ในครอบครัวของเธอที่มีอายุกันเท่าไหร่นะฮะ มาดูพี่ชายของเธอเนี่ยชื่อว่าฟองซัวนะครับ มีอายุยืนนะฮะก็คือ เก้าสิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พ่อของเธอนะครับ นิโคลัส อายุ เก้าสิบสอง ปี เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนแม่ของเธอนะครับ มาเกอริส อายุ แปดสิบหก ปี เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด และเสียชีวิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ถือว่าอายุ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่านี่ถืออายุยืนนะ แต่ก็ยังไม่เท่าเธอ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ก็อายุมากที่สุดเลยนะครับ ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ชานคามองได้อ้างว่าเธอเนี่ยเคยได้พบปะกับแวนโกะที่ร้านขายสี ตอนนั้นเธออายุ สิบสาม ปี ซึ่งปีนั้นก็เป็นปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชานคามองเนี่ยอายุ สิบสาม ปี ส่วนแวนโกะเนี่ยเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ปีนั้นแวนโกะก็อายุ สามสิบห้า ปีฮะ ชานคามอง สิบสาม ปี จากนั้นมาอีก สอง ปี คือแวนโกะเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ สามสิบเจ็ด เสียชีวิตมี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เธอได้บอกว่าเธอไม่ประทับใจแวนโกะเลย แม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ เธอบอกว่าเขาดูน่าเกลียด และก็มีกลิ่นตัวสกปรกและหยาบคายด้วย นี่ก็เป็นประวัติของชานคามองนะครับ หญิงฝรั่งเศสที่เป็นผู้มีอายุยืนมากที่สุดนะครับ ได้ลงใน Guinness World Record อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ประมาณ อี พี ที่สามที่สี่ได้แล้วมั้งครับ ยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต่างๆ น้องๆหนูๆเนี่ยติดตามช่องลุงหมาหน้าเด๋อนะครับ รายการลุงหมาทอล์กไปเรื่อยๆนะครับ ชวนถ้า อี พี ต่อไปนี้จะมีอะไรก็ลองคอยติดตามดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเตือนนะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกำลังใจลุงหมาด้วยนะครับ วันนี้ลุงหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และคอยพบกับ อี พี ใหม่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ